ตอนออกเมนูนี้พวกพวกก็หัวเราะกันใหญ่ อันนี้มันเป็นกับแกล้ม มันไม่ใช่เป็นกับข้าว ไอ้เราก็คิด เอ้า แล้วทีกับข้าวยังมาเป็นกับแกล้มได้ แล้วทำไมจะมาทำเป็นกับข้าวไม่ได้ ผมก็เลยออกครับ ก็ออกดู ใหม่ๆก็ไม่มีใครรู้จัก พอทำไปทำมา คนเริ่มถามมีอะไรแปลกๆไหม ผมก็เลยแนะนำเลยครับ หมูมะนาวราดข้าวไปเลยพี่ มีออกเปรี้ยวๆ แก้เลี่ยนได้ แก้ส่าง แก้ส่างก็ยังได้เลยครับ ลูกค้าก็ลองครับ ติดใจ ก็กลับมาสั่งกันบ่อยขึ้น เลยกลายเป็นที่รู้จักกันหมูมะนาวราดข้าวที่ร้านผม เพื่อนๆก็พูดไม่ออกแล้วครับ เพราะมันขายได้ ผมก็เลยทำเรื่อยมานี่แหละครับ ก็แนะนำกันใครอยากที่จะทานแบบเปรี้ยวๆ จัดๆจี๊ดๆ นี่เลยครับ หมูมะนาวราดข้าวง่ายๆ ลวกๆ ยำๆ แต่เรียกยำ ผมไม่เรียกหมูมะนาว เพราะผมเอามายำกับพริกกระเทียม แล้วก็ปรุงรสเหมือนยำ มีเปรี้ยวๆ มีหวานอมเค็ม ก็แนะนำกันลองดูนะครับ หรือใครผ่านมาก็ลองมาดูที่ร้านได้ ถ้าอยากลองทำเองก็ดูตามสูตรได้เลยครับ ผมก็จัดแจงเขียนไว้ให้เรียบร้อย กับเมนูนี้ครับ หมูมะนาวราดข้าว